แน่นอนครับ นี่คือบทวิเคราะห์หุ้น RIOT Platforms RIOT ที่ครอบคลุม 23 หลักการตามที่คุณต้องการครับ เจาะลึกหุ้น RIOT มหาอำนาจเหมือง Bitcoin ดีกว่าหรือเสี่ยงกว่า MARA วิเคราะห์ครบ 23 หลัก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการหุ้นต้นน้ำครับ หลังจากที่เราได้วิเคราะห์หุ้น MARA กันไปแล้ว วันนี้ถึงคิวของคู่แข่งคนสำคัญ ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในมหาอำนาจแห่งวงการ Bitcoin Mining นั่นก็คือ RIOT Platforms หรือหุ้น RIOT ครับ RIOT ไม่ได้เป็นแค่เหมืองขุด Bitcoin ธรรมดา แต่พวกเขามีกลยุทธ์ที่แตกต่าง โดยเฉพาะการเป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐาน และโรงงานผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าของตัวเอง ซึ่งทำให้พวกเขามีความได้เปรียบในระยะยาว แต่กลยุทธ์นี้จะดีพอที่ทำให้ RIOT เป็นผู้ชนะในสงครามเหมืองขุดหรือไม่ และการลงทุนใน RIOT มีความเสี่ยงและโอกาสแตกต่างจากคู่แข่งอย่างไร วันนี้เราจะใช้กรอบการประเมิน 23 หลักมาผ่าตัดหุ้น RIOT กันแบบละเอียด พร้อมให้คะแนน สรุปเรตติ้ง และวางกลยุทธ์การลงทุนที่ชัดเจน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ RIOT Platforms คือใคร และแตกต่างอย่างไร RIOT Platforms คือหนึ่งในบริษัทขุดบิตคอยน์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือ แต่จุดเด่นที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคู่แข่งหลายราย คือกลยุทธ์การเป็นเจ้าของสินทรัพย์แบบครบวงจร พวกเขาเป็นเจ้าของเหมืองขุดขนาดมหึมา อย่าง Rockdale Facility ในเท็กซัส และที่สำคัญคือพวกเขาได้เข้าซื้อบริษัท ESS Metron ซึ่งเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์จ่ายไฟฟ้า ทำให้ RIOT สามารถควบคุมต้นทุนและลดความเสี่ยงใน supply chain ของตัวเองได้ นี่คือความได้เปรียบที่สำคัญมากในธุรกิจที่ต้นทุนพลังงานคือทุกสิ่ง ข้อสังเกตสำคัญ เช่นเดียวกับ MARA โมเดล Business ของ RIOT ยังคงผูกติดกับราคาบิตคอยน์เป็นหลัก แต่ด้วยการควบคุมโครงสร้างพื้นฐานของตัวเองทำให้พวกเขามีความยืดหยุ่นและอาจมีต้นทุนที่มั่นคงกว่าในระยะยาว เปิดคะแนน วิเคราะห์ตามกรอบ 23 หลัก และนี่คือคะแนนจากการวิเคราะห์ RIOT ตามกรอบ 23 หลักของเราครับ หมายเหตุ ตารางคะแนนนี้เป็นการประเมินจากข้อมูลล่าสุดเพื่อประกอบการวิเคราะห์ 2. ธีมหรือโอกาสทางธุรกิจ 90 อยู่ในเมกะเทรนด์บิตคอยน์และโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานดิจิตัล 2. โมเดล Business หรือรายได้ฐาน 60 รายได้ยังคงผันผวนตามราคา BTC แต่มีความมั่นคงกว่าจากการควบคุมต้นทุน 3. นวัตกรรมเทคโนโลยี IP 75 มีเทคโนโลยีการหล่อเย็น Immersion Cooling และการเป็นเจ้าของโรงงานผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าของตัวเอง 4. ทีมบริหาร Execution 75 ทีมบริหารนำโดยเจสันเลส มีประสบการณ์และ Execution ที่แข็งแกร่งในการขยายธุรกิจ 5. ธรรมาภิบาลโปร่งใส 75 เป็นบริษัทในตลาด NASDAQ มีการเปิดเผยข้อมูลการขุดและสถานะการเงินอย่างสม่ำเสมอ 6. สภาพคล่อง ทุนสำรอง 70 มีสถานะเงินสดและบิตคอยน์ในมือที่แข็งแกร่งมาก ไม่มีหนี้สินระยะยาว 7. Leverage หรือภาระหนี้ 75 แข็งแกร่งสำคัญคือมีหนี้สินน้อยมาก Zero Long Term Debt ทำให้ฐานะการเงินมั่นคงสูง 8. ความสามารถทำกำไร 50 กำไรยังคงผันผวนสูงตามราคา BTC และต้นทุนพลังงานในแต่ละช่วงเวลา 9. Upside หรือโอกาสการเติบโต 85 หาก Bitcoin เข้าสู่ตลาดกระทิง Upside ของหุ้นจะสูงตามไปด้วย 10. กระแสเงินสดดำเนินการ 40 ยังคงติดลบจากการลงทุนขยายเหมืองขุดและโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง 11. ความเสี่ยง dilution 50 มีความเสี่ยงในการเพิ่มทุน ATM offering เพื่อใช้ในการขยายธุรกิจในอนาคต 12. Valuation หรือมูลค่า 40 Valuation ยังคงสูงเมื่อเทียบกับพื้นฐาน แต่สมเหตุสมผลกว่าคู่แข่งบางราย 13. พันธมิตรหรือเครือข่าย 65 มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ให้บริการพลังงานในเท็กซัส และมี supply chain ของตัวเอง 14. Catalyst 6-12 เดือน 80 ราคา Bitcoin การขยาย hash rate to 32 EHS Bitcoin halving 15. ความเสี่ยงปฏิบัติการ 55 ความเสี่ยงจากสภาพอากาศสุดขีดในเท็กซัสที่อาจกระทบการดำเนินงานได้ 16. ความเสี่ยง regulatory หรือกฎหมาย 50 ความไม่แน่นอนของกฎระเบียบด้านคริปโตและสิ่งแวดล้อมในสหรัฐ 17. ต้นทุน ต้นทุนดำเนินการ 65 การเป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานช่วยควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้นในระยะยาว 18. สัญญาณเทคนิคแนวโน้มราคา 60 ราคาหุ้นมีความผันผวนสูงมาก เคลื่อนที่ตามราคา BTC และ sentiment ตลาด 19. สภาพคล่องหุ้นหรือ volume 85 มีสภาพคล่องในการซื้อขายสูงมากเป็นที่นิยมของนักลงทุนทั่วโลก 20. บทบาทในพอร์ต Diversification 35 เหมาะสำหรับเป็นส่วนเก็งกำไร Satellite ในสัดส่วนที่จำกัดเท่านั้น 21. ความโปร่งใสกลยุทธ์ Roadmap 80 มี Roadmap และเป้าหมายการขยายกำลังการผลิต Hash Rate ที่ชัดเจนมาก 22. Optionality หรือ Upside 70 การเป็นเจ้าของโรงงาน ESS Metron อาจสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ในอนาคตได้อีกด้วย 23. ความยั่งยืนธีม 3-5 ปี 80 ธีม Bitcoin และการจัดการพลังงานเป็นธีมที่มีแนวโน้มยั่งยืน คะแนนเฉลี่ยอยู่ประมาณ 65.4 แต้มใน 100 Insight สำคัญที่เราเห็นได้ชัดคือ RIOT มีคะแนนในด้านความมั่นคงทางการเงิน ทั้งหนี้สิน สภาพคล่อง และการควบคุมการดำเนินงานทั้งนวัตกรรมและกลยุทธ์ที่โดดเด่นกว่าคู่แข่ง ซึ่งอาจทำให้ RIOT เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากกว่าสำหรับนักลงทุนที่มองหาความเสี่ยงที่ต่ำลงมาเล็กน้อย ในกลุ่มหุ้นเหมืองขุด แต่ที่สุดแล้วชะตากรรมของหุ้น RIOT ก็ยังคงถูกกำหนดโดยราชาแห่งคริปโตอย่าง Bitcoin อยู่ดีครับ แล้วคุณล่ะครับ ระหว่าง RIOT กับ MARA คุณเลือกทีมไหน หรือคิดว่าการถือ Bitcoin โดยตรงคือคำตอบที่ดีที่สุด คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์หุ้นแบบเจาะลึกอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ